สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเชื่อมดอกหรือวิธีการต่อดอก เพื่อทำเป็นชิ้นงานอื่นๆนะคะหลังจากที่เราถักเป็นดอกได้แล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อเพื่อให้ความกว้างความยาวเป็นชิ้นงานตามที่เราต้องการนะคะ ครูจะทวนนิดนึงว่าลักษณะของการจบแถว อันนี้ดอกแรกต้องทำให้เป็นดอกที่สมบูรณ์คือทำให้ครบทุกแถวนะคะเราจะจบแถวด้วยโซ่3ลงทุกช่องเนี่ย ตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะมีการลงซ้ำโซ่3 2ครั้ง ใช่ไหมคะ ครูทวนนิดนึงครูทวนนิดนึง เราจะมาเริ่มต่อตรงจุดนี้ตรงมุม ครูก็จะถัก ดอกที่2เนี่ย สมบูรณ์มานิดนึงนะแล้วครูก็จะมาอยู่ตรงมุมตรงนี้ อันนี้ก็จะจบลงด้วยโซ่3แล้วข้ามมานี่ โซ่3ข้ามมานี่นะคะหลังจากนั้นโซ่3 1 2 3ลงอีก1ครั้ง โซ่1ค่ะ หยิบตัวที่จะต่อตัวที่จะเชื่อมมา ใช้ ผิดกับผิดชนกันนะ ด้านผิดกับด้านผิดชนกันนะคะ เมื่อกี้โซ่1แล้วนะ ช่องแรกนี่เราไม่ลงเราจะลงช่องที่2ทำคอทอมา โซ่1หันกลับมา ที่เดิม โซ่1หันกลับมาอีกชิ้นงานหนึ่ง นะคะช่องถัดไปนี้นะ โซ่1หันกลับมาเรายังอยู่ช่องใหญ่นี่ นะคะอีก1ครั้ง หลังจากนั้นโซ่1หันกลับมาชิ้นงาน ถัดมาเนี่ย ชิ้นงานที่มันเป็นตัวที่สมบูรณ์นะคะ ลงช่องถัดมา โซ่1หันกลับมาตัวที่ไม่สมบูรณ์ลงช่องถัดมา โซ่1หันกลับมาตัวที่มันสมบูรณ์ลงช่องถัดมา โซ่1หันกลับมาตัวที่มันไม่สมบูรณ์ คอทอลงไป เราจะใช้โซ่1ในการเชื่อม นะคะเราจะใช้โซ่1ในการเชื่อม ชิ้นงานนี้เราจะใช้ถักเชื่อมนะคะเราไม่ได้ใช้เข็ม เชื่อม เราใช้วิธีการถักนะคะ เห็นไหมว่าครูจะถักโซ่หนึ่งเชื่อมไปเชื่อมมา ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักมานะคะเราจะเจอกันตรงมุมนี้ ถักโซ่หนึ่งเชื่อมไปเชื่อมมานะเราจะเจอกันตรงมุมค่ะ หลังจากที่เราใช้โซ่หนึ่งเชื่อมไปเชื่อมมาแล้วนะคะเราก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงช่องใหญ่ๆนี้ นะคะเราก็โซ่หนึ่ง หันกลับมา โซ่หนึ่ง เราก็จะมาลงตรงช่องมาละ โซ่หนึ่งหันกลับไปอีกครั้ง โซ่หนึ่ง หันกลับมา คราวนี้โซ่สาม 1 2 3ลงไปหนึ่งครั้ง โซ่สาม 1 2 3ลงไปตรงช่อง 1 2 3ลงไปตรงช่อง นะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ ให้มันสมบูรณ์ตามลักษณะของลายทีนี้ครูจะให้มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้หลังจากที่เราลงเชื่อมไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วเราก็มาลงโซ่สามเหตุผลเพราะว่าเวลาเราเชื่อมข้างนี้ เราเชื่อมช่องที่2ใช่ไหม อันแรกเราโซ่สามแล้วเราก็ข้ามมานี้แล้วเราก็โซ่สามลงไปหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่งจึงมาเชื่อมช่องที่สอง นะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะของการเชื่อมนะคะเราใช้ โซ่หนึ่งเชื่อม ไปเชื่อมมา อันนี้เราก็ทำให้มันสมบูรณ์ นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีการเชื่อม ดอกนี้ นะคะเดี๋ยวครูให้ดูตัวนี้นะ นะคะ ลักษณะของการเชื่อมเห็นไหม อันนี้เป็นเชื่อมทางตรงแล้วก็จะเชื่อมแบบนี้ ให้ได้ตามลักษณะของงาน ถ้าสมมติว่าทำเป็นวงกลมแล้วก็เชื่อมสองด้าน พอดีว่าเสื้อตัวนี้เดี๋ยวครูจะสอนวิธีทำเสื้อนะคะครูก็เลยเชื่อมให้มันเป็นวงกลม แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ทำเสื้อทำเป็นชิ้นงานอื่นๆ จะทำเป็นปลอกหมอนซึ่งมีความกว้างนะคะ เราก็เชื่อมต่อไป แถวที่2แถวที่3แถวที่4นะคะ เราก็อาจจะเป็นเอาปลอกหมอนสักกี่ดอก3ดอกนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อแถวไปเรื่อยๆ ลักษณะของการเชื่อมก็คือใช้โซ่1เชื่อม ถ้าสมมติว่าใครไม่เข้าใจนะคะ ย้อนวีโอนะ ย้อนวีโอ อันนี้ครูพูดถึงว่าถ้าจะทำชิ้นงานอื่นๆนะคะ จะทำเป็นปลอกหมอน จะทำเป็นผ้าคลุมเตียง เราก็ไม่ต้องทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ แต่อันนี้ครูทำให้ดูว่าถ้าจะทำให้เป็นวงกลมมันก็ต้องเชื่อมทั้งสองด้าน ถูกไหม อ่ะนะคะ แบบตัวนี้อ่ะตัวนี้ถ้าสมมติเราจะทำเป็น ผ้าคลุมโต๊ะหรือผ้าคลุมเตียงหรือปลอกหมอน เราก็จะไม่มีการเชื่อมให้เป็นวงกลม แต่เราจะเพิ่มจำนวนดอกให้ได้ตามต้องการ แล้วก็ถักให้ได้ความยาวไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับ ดอก สี่เหลี่ยม ดอกสามเหลี่ยม นะคะ ตัวดอกเป็นสามเหลี่ยม แต่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ยากจนเกินไปเนาะ วิธีการเชื่อมก็เป็นวิธีการเชื่อมแบบง่ายๆนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ